ขอโทษนะคะลีลาไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อทีมของเราใช่ไหมคะน้องหมูแฮมขา
ใช่ค่ะ
อ้าวฟังเพื่อนร้องเมื่อกี้เป็นไงบ้างเพราะไหม
เพราะค่ะ แต่คงจะเพราะไม่สู้หนูมั้ง
ว้ายถ้าพูดอย่างนี้เราเข้าไปร้องเพลงกันเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ไปเล ย
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เมื่อกี้นี้ฟังน้องร้องเพลงไป
น้องแอมเป็นไง
ดีมากเลยค่ะ เพราะมากเลยค่ะ
เชื่อว่าคนในห้องส่งเนี่ยชอบ แล้วหมูแฮมเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็มีแอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันค่ะ เขาแบบว่ามีลูกเล่นลูกหยอดพร้อม
ปกติหมูแฮมนี่ให้ใครฝึกสอนร้องเพลงคะ
ก็เป็นคุณครูตั้มคุณครูโตแล้วก็คุณครูทีม จะเป็นคุณครูที่คอยดูแล
วาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานเวทีสร้างฝันปั้นดินให้เป็นดาว 9:30 พฤหัสศุกร์เปิดช่อง 7แล้วลุกมาสนุกยาว
เมื่อกี้นี้น้องกีตาร์ใช่ไหมเขาบอกว่ายังไม่มีหมัดหนัก
กีตาร์
ใช่
หมูแฮมเตรียมเพลงที่มีหมัดหนักมาหรือเปล่าวันนี้
วันนี้เตรียมเพลงสีกาสั่งนาคมาค่ะ
โอนาคจา สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไกล ถึงคราวแล้วหนอต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ นางนางนาง นึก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  ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำและเดินตามธรรมะนาคต้องลดละ จะขาวคือโคมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวัน จะจากกันไกล นางนางนาง นึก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  จะจากกันไกล ใจแทบสิ้นละจากไปคลองสิน เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นละเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน นะไปแสนไกล ไป เอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากนะพนาคต้องจากไกลสุดแสนอะไร หัวใจผูกพันสงสารพ่อนา นางนางนาง นึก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  สงสารพ่อนาคต้องจากแม่ละจากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยทาน ตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครน่าจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกา มองหาไม่มีแอบมองหน้าคลา นางนางนาง นึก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  แอบมองหน้าคลา น้ำตาตกขอให้มีโชคมีราศี เราเคยพบกันเลยนับมานานปี นับตั้งแต่นี้ ต้องห่างไกลนะขอเตือนสักนิด สักกิดนะสักหน่อยละสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้ คิดถึงคนเก่าที่เรามันหมายศึกมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัล
เก่งจังเลย ต้องบอกว่าแบบแชล่มแช่มชอยมาก
ขอบคุณค่ะ
อย่าใช้คำว่าชะแลมครับ
ทำไมคะ
พ่อมัน
ชะแลมแม่ผม
แล้วพ่อชื่อ
พ่อชื่อเฉลิม
ดีแล้วเอาเลย
ป๋าเป็นไงบ้าง
ก็โอ้โหเสียงนี่แบบว่าจริงๆเลยที่บอกอายุเท่าไหร่นะ
14 ค่ะ
ไม่น่าเชื่ออยากให้อายุสัก68
อ้าว เยอะไป
เยอะไป
มันใกล้เคียงกับป๋าไง
เป็นยังป๋า
แต่ว่าโอ้โหเสียงนี่มัน 100% ดีกว่าครับศิลปินแน่ๆนอนนะครับแต่ว่ายังไงจะอยู่กับขึ้นคณะกรรมการที่เขาจะมีจิตใจลำเอียงขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับนะ
อ้าว
พอดีไหม
ต้องพูดว่าแตงกวาขยาดผักกาดสะดุ้งผักบุ้งไฟแดงกันเลยล่ะครับผม
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
อยากบอกว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ เพลงนี้มันร้องยากนะคะ แล้วก็ร้องได้ดี
โอ้ฟังแล้วชื่นใจลูกเอ้ยสำเนียงเสียงแหล่เนี่ยนะหนูก็ร้องได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นสำเนียงเอื้อนเอ่ย ชัดเจนดีลูกนะอักขระชัดเจนจังหวะจากคนดี
ชื่นชมนะเรื่องของบุคลิก หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสครบเครื่องวันนี้
ถ้ามองแบบผู้ชมทั่วๆไป หนูก็ดูเป็นการโชว์ที่สมบูรณ์มาก แต่ถ้าให้มองแบบนักดนตรี เรื่องจังหวะเนี่ยจังหวะตรงไหนที่มันจะทำให้คนขยึกขยักเต้นได้เนี่ยมันต้องมีจังหวะการรวบคำการจัดประโยคฉะนั้นหนูต้องไปฝึกตรงนี้เยอะๆนะครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ชุมทางดาวทอง